สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจุฑามาศ โพธิ์ขาว วันนี้จะมานำเสนอแดชบอร์ดข้อมูลเชิงสถิติ ที่อธิบายถึงปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อสินค้าออนไลน์ ของผู้เล่นอินเทอร์เน็ต อายุ สิบหก ปีขึ้นไป โดยเป็นการสำรวจทั่วโลกในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า โดยเป็นการสรุปข้อมูลจาก Data Reportal ค่ะ ข้อมูลจากแดชบอร์ดตามภาพนะคะ จะมีทั้งหมด สิบห้า ปัจจัยด้วยกัน ซึ่งปัจจัยแรกคือการส่งฟรี ซึ่งมีผู้ที่ตัดสินใจซื้อสินค้า เพราะส่งฟรีคิดเป็น ห้าสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อมาคือคูปองส่วนลด คิดเป็น สี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ รีวิวจากลูกค้าเก่า สามสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นโยบายคืนสินค้า สามสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนชำระเงินที่ง่าย ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่งด่วน ยี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ สะสมแต้ม ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยอดไลค์ ยอดคอมเมนต์ ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สินค้ารักโลก สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เก็บเงินปลายทาง สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สั่งออนไลน์ไปรับที่จุดบริการ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิทธิพิเศษบริการเฉพาะ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องสมัครสมาชิกก่อนสั่งซื้อ สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และปุ่มซื้อบนโซเชียล สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ จากข้อมูลแดชบอร์ดที่กล่าวมาข้างต้นก็สามารถทำให้สรุปได้ว่ามีอยู่ สาม ปัจจัยที่ส่งผลต่อการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ของผู้บริโภคมากที่สุด สาม อันดับแรกก็คือ หนึ่ง ส่งฟรี สอง คูปองส่วนลด และ สาม รีวิวจากลูกค้าเก่าค่ะ ซึ่งก็สามารถตีความได้ว่าผู้บริโภคให้ความสำคัญกับราคาและความคุ้มค่าเป็นอันดับแรก ส่วนปัจจัยที่รองลงมาก็จะเป็นในกลุ่มของความสะดวกสบาย เช่น การคืนสินค้าได้ง่าย แล้วก็การส่งเร็วค่ะ ก็จะมีบทบาทสูงในการตัดสินใจของผู้สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ ในส่วนของปัจจัย เช่นการผ่อนเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เก็บเงินปลายทาง ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ก็จะมีอิทธิพลน้อยลงมา แต่ก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีของคนบางกลุ่มค่ะ และ สาม ปัจจัยที่ส่งผลให้ผู้บริโภคตัดสินใจในการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์น้อยที่สุดได้แก่ สิทธิพิเศษในการบริการเฉพาะ ไม่ต้องสมัครสมาชิก แล้วก็ปุ่มสั่งซื้อบนโซเชียลนะคะ โดยสะท้อนให้เห็นว่าผู้ซื้อของออนไลน์สนใจและมั่นใจในสินค้าและราคามากกว่ากระแสโซเชียลเพียงอย่างเดียวค่ะ